ค่ะ หลังจากที่ได้ไข่มดแดงนะคะ เราก็มาหาหน่อไม้กันจ้าโอ้จมจม เนี่ยค่ะ มาขุดหน่อไม้มาสับหน่อไม้ คนลาวเขาเรียกสับหน่อไม้บอก
อุ้ยแท้นี่ ดูกำลังขึ้น
เอาเลย เอาเลย เอาไปกินเลย อัน อัน อัน
เออจะมี
หลังจากที่ได้ไข่มดแดงนะคะ ผืนจะ อยากกินไข่มดแดงแกงใส่หน่อไม้ก็เลยให้น้องเอาหน่อไม้ไปกินเลย ตอนนี้ยังไม่ขายแล้วค่ะ กินกันก่อนนะจ๊ะ
ชิมใช่ไหม
ชิมก่อน
อย่าเพิ่งสั่งเด้อ
<laughs> อย่าเพิ่งสั่งเด้อ นานเห็นไหมได้สองแล้ว
อันนี้กลบไว้ก่อน เหลืออีกสองหน่ออันนี้น่ะ
เอาทำไมอ่ะ มันเล็กไปบ่
มันเล็กเอาไว้ให้โตแล้วเนาะ
โอเค อ่ะ อู้ยังอ่อนอยู่ตัว
อ่อน
เออ อันนี้ก็ได้เต็มหม้อแล้วฝืน
หน่อตาย
หน่อตอนแรงอ่ะนี่โอ้อันนี้ได้หน่อใหญ่ ต้นใหญ่มากเลย ต้นสมบูรณ์มากเลยเนี่ย โอ้
โอ้เล็กเอาเฮ้ย งานกระจรีเอาให้
จะนี่มรดกหน้าแรง
พอแล้วค่ะ
ว้าว แค่นี้ก็หนึ่งอิ่มแล้วสำหรับคลิปนี้แค่นี้ละจ้า